นี่ ขอแจมสักหน่อย ขอแจมสักหน่อย วางป้อมปืน โอเค ยิง อุ้ย damage เข้า สวัสดีครับ มาพบกับภารกิจปืนเดียวทั้งเกมอีกแล้วนะครับ วันนี้มา สุ่มปืนในกล่องของขวัญ ไปลุ้นกันว่าจะได้เล่นปืนอะไร ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องน้องไอเดียด้วยนะครับ ไปรับชมในเกมกันเลยครับ เอ็ม โฟร์ ครับ
ไหน
วันนี้เรามาเล่นปืน เอ็ม โฟร์ ทั้งเกม
เพื่อน
ใครอยากให้ทำภารกิจอะไรคอมเมนต์มาได้ครับ นี่ครับ เจอ เอ็ม โฟร์ อีกหนึ่งกระบอก โอ้โห เป็นไง ได้ละ ถือคู่กันเลย คราวนี้
ได้ได้ได้
แจ๋ว
ไม่ไปไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
ไปเราไปลากคิวกันเลยดีกว่าครับ
นี่หนูห้ามไป
ขอเปิดกล่อง โอ้ ได้โดน ได้โดนอ่าสวยสวย
บ้านคุณรวยห้ามไปบ้านคุณรวย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อื ม
เอาอีกอันนึงไปด้วย
คนไปอยู่ไหนหมดนะครับนี่
อย่าเพิ่งเอาอีกอันนึงไปด้วย
โอ้แต่เพื่อนนั้นอยู่นู่นเลยอะ
เอาไว้
ถ้าเราตายไป เพื่อนจะช่วยเราไหมเนี่ย
พอไว้ไง ไม่
ตรงไหนมีคนเอ่ย
เออแบบนั้นแหละ
สายเดี่ยวไปเลยครับเราอะ จะกลัวอะไรล่ะ อุ้ย
เป๋าลืมซื้อ
สังหารสังหารว่ะโอ้โหแสดงว่ามีคน
ไปตรงนั้น
นี่ไง นี่ไง
เอ๊ะ ไป
นี่ไง
ไปหาคุณด้วย
แจม ขอแจมสักหน่อย
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ขอแจมสักหน่อย
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ขอแจมสักหน่อย
ไม่ได้แล้ว
ไหน ขอแจมสักหน่อย หน่อย ขอแจมสักหน่อย มาดิครับ เข้ามาดิครับ พี่ขอแจมสักหน่อย
แค่นี้ใช่ไหม
มาดิ มาดิ
ได้นั่นนั่นกระเป๋าหนูถือไว้เนี่ยกระเป๋าที่ถือเนี่ย หนูทำแบบนี้ เนี่ย ว้ายเหยียบของเล่นหนู
น่าจะเป็นตีคนนะครับ นี่ฟาร์มของมาเยอะเลย
ก็ได้เนี่ย
อยากเล่น เอ เค บ้างอ่ะ อ่า นี่บอทยืนนิ่งแบบนี้พี่ขอละกัน ปึ้ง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  ยืนนิ่งแบบนี้พี่ขอละกัน โอเค
เดี๋ยวแม่ช่วยถือไปให้ คนดูขาคนดูค่ะเอ้ยคุณดูขาไป
โอ้ ของเยอะเหมือนกันนะครับนี่
แม่
เอ็ม โฟร์ ทั้งเกมตอนนี้ก็เก็บไปได้เจ็ดคิวแล้วครับ
หนูอยากให้แม่อยู่ด้วย
หุ้มหุ้มหุ้มโอ้ ได้ชิปอัปเกรดด้วย
แม่หนูหุงข้าว
ขอซ่อมเกาะก่อนแล้วกัน
ข้าว
ไป
บอกคุณรวย
อัพปืน
คนรวย
โอเค เป็นเลเวลสามนะครับตอนนี้ก็
ไปตรงนั้น
สุดยอดแล้ว ปืนปืนของเรา
อะไรไปโรงเรียนเนี่ยแม่
เลเวลสามแล้ว
นะ แม่
ไปหาคนกันต่อดีกว่า
เยอะเยอะอ๋อเดี๋ยวแม่ไปโอ้ย
ตอนนี้ก็เหลือยี่สิบคนสุดท้ายแล้วนะครับ รู้กันว่าเราจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่า ตอนนี้เก็บไปได้เจ็ดคนแล้ว
ฉันได้เงินซื้อไอเทม
กระเป๋าหนูมีอะไรบ้างเนี่ยทำไมใหญ่ นะ ก่อนหนูมีอะไรบ้างทำไมใหญ่กู ตุ๊กตาเหรอ
อ้อวิ่งตก
โอ้โหไปได้เลย
ไป เราวงหน้าเข้าสู่
สีเก็บไว้นะ
วงฟ้าอ้าวไม่ใช่
อ่า
เข้าวงกันเลยดีกว่า เพื่อนเราก็ขับรถอย่างชิวๆนะครับ นี่ก็โหมดทั่วไปนะครับพี่ไม่อยากเล่น โหมดแรงเพราะว่าคนเยอะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อ้าวโทรศัพท์หนูเหรอ
ไหน
ไม่โทรศัพท์แม่หนูเหรอ
เฮ้ย เอ็งก็โหดเกินไปเอ็งโหดเกินไป
อ๋อเดี๋ยว
เอ็งโหดเกินไปแล้วจะยิงพี่ให้ตายเลยใช่ไหม นี่สังเกตดูว่ามีคนชื่ออะไรก็ไม่รู้ครับยิงเอายิงเอาเลย
ไปทำอะไรมาทำไมกระเป๋าใหญ่
เราต้องรับมือกับตีนั้นให้ได้
เอา
ต้องอยู่ใกล้ๆเพื่อนไว้
คืออะไร
นี่ไงนี่ไงเห็นไหม เห็นไหมนี่ไง
อันนี้อันนี้ด้วย
เห็นไหมขึ้นว่าสังหารนะ
โอ้ สี โอ้โหสีหนูรวยเหรอ
เพื่อนเราขับรถเข้าไปหาแล้ว สิบสี่คนสุดท้ายครับ ลองเช็คโดรนดูก่อนว่ามีคนหรือเปล่าในโดรน นั่นไง นั่นไงครับมีคนครับ ในโดรนครับ
กระเป๋านี้อะไรอะ
เฮ้ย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 
มีมีดินสออะไร
มีคนไปเราต้องรีบไป
ขนมด้วย เอาขนมไปโรงเรียนทำไมอ่ะเอ้ยอันนี้
โอ้ โอ้ยเพื่อนเราเก็บไปแล้ว
สวยอ่ะ
โอ้โหเพื่อนเราก็ไวเหมือนกันนะครับเนี่ย
เอาวางไว้ ไม่อยากกินขนมหนูเป็นรออะไรอ่ะหนูเป็นรอพ่อ
เก็บไปแล้วหนึ่ง อืม ตีคนแน่ๆเหลือสิบสามคนสุดท้าย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งห้ามจับไปตรงนั้น
ไป
ขนม
เราเข้าวงกันเลยดีกว่า ไม่มีอะไรจะแลกหรอก ตังก็เยอะเหลือเกิน อืม เรามาห่อกันดีกว่าห่อไปหาคน ฟู ไปไหนกันดีมุ่งหน้าเข้าวงเลย โอ้ยลงไวเหลือเกินทำไมลงไวจังอะ
ทำไมอ่ะ
อ่าเรามาเบิกของในตู้กันดีกว่ามาดูกันว่า มีอะไรให้เราใช้บ้าง ตู้ม่วง
น้องเปิดกระเป๋าให้มึง
นี่ไง นี่ไงครับป้อมปืนเป็นไง เราจะลองใช้ป้อมปืนดู โอ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดน แต่ครับป้อมปืนนี่ไงป้อมปืนหนึ่งอัน
น้อยแม่
ดูกันว่าป้อมปืนจะช่วยอะไรเราได้หรือเปล่า เดี๋ยวรอเจอคนก่อน
ขนมหนูอร่อยจริงๆเลยเนี่ย
พี่จะเล่น
หนูไปซื้อจาก
ป้อมปืนมานานแล้ว ดูว่าป้อมปืนจะช่วยอะไรเราได้สักเท่าไหร่ไหม
รวยนะ แต่
damage จะสักเท่าไหร่
แต่ว่าหนูก็รวย
พอเจอคนแล้วเราค่อยตั้งนะครับป้อมปืนอ่ะ
แต่ว่าหนูก็รวยหนูก็รวย
มันมีมานานแล้วแต่ไม่มีใครเล่นแต่พี่จะเล่นให้ดู ป้อมปืน
หนู เออแม่เป็นคนตัวแล้วมีคนให้ตังค์แม่แล้วไง
มีคนโหลด airdrop อะ นู่นไงนู่นไงเห็นไหมคนเห็นคนไหมครับข้างหน้า
นี่
เดี๋ยวจะใส่ป้อมปืนเลย
ให้หนูมา
วางป้อมปืนโอเคยิง อุ้ยเข้าโอเค
ไม่รวยมีหมอข้าวเลย
นี่คนนะครับ
บ้านแม่เจ๊
ป้อมปืนก็ดีเหมือนกันนะครับเนี่ยช่วยเรายิงได้โอเคนี่ครับป้อมปืนเป็นไง
หนูจอนจากแม่หนูแม่
มีป้อมปืนก็ดีเหมือนกัน
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
ไปครับมีคนอยู่ข้างบน
ไม่หนูจนแต่ว่ามีคนให้ตังค์แม่หนูมา
ตีคนแน่ๆข้างบนเนี้ย
ก็คือพี่นั่นแหละให้ตังค์แม่หนูมาพี่มี
อยู่ตรงไหน ข้างล่างก็มี
ตังค์เยอะแยะเลยพี่ยังมีตังค์
เราไปข้างบนก่อนดีกว่า
ตังค์เท่ากันนะเหรอจ้ะ
เก็บตีข้างบนก่อน เหลือสิบเอ็ดคนสุดท้าย
เก้าใช่ไหมใช่
อยู่ไหน ตะกี้เห็นแวบๆโอ้นี่หรือเปล่าขับรถมา
พี่รวย
อุ้ยโดนน่ะ
ได้ให้ตังมา ใครไม่ได้ให้ตังมาพี่ไปทำงานพี่ก็เลยรวย
เพื่อนช่วยด้วย
แล้วแก่
โอ้โห
หืม แก่อยู่
ไม่ ไม่รอดเลยครับ
ยังไม่แก่เหรอยังไม่แก่ใช่ไหม
มัวแต่เล่นป้อมปืนโอ้โหเพื่อนก็
ยังไม่แก่ ไอ้เนี่ยแต่ถ้าแก่ก็
มาต่อยบอทโอเคสวย
โตเขาจะตายนะ
เหลือเจ็ดคนสุดท้าย เอ็ม โฟร์ ทั้งเกม
แต่ว่า
น่าจะจบแค่นี้นะครับ
แต่ แต่ว่าไม่แก่
แล้วเพื่อนใช้ เหรียญไปหมดแล้วด้วยตรงนี้เหลือหนึ่งร้อยเราไม่น่าจะได้เกิดอ่ะ
เฮ้ยไอเดียวมันก็ห้ามเดียว
โอ้โห
ไอเดียวพ่อไอเดียวแก่
สวยงามมาก เหลือเจ็ดคนสุดท้าย
แต่ว่าไอเดีย กี่เปอร์เซ็นต์ไม่ได้แก่ไม่ได้แก่แล้วไม่เดี๋ยวก็ไม่ได้แก่
ตะกี้เราสู้เขาไม่ได้
ไม่ได้แก่
เพราะว่าเรามีคนเดียว
ถ้าหนู ถ้ามีหนวดก็คือแก่นะไอเดีย
โดนสองหนึ่งก็เลยล้มไปเลย
พ่อไอเดียแก่เขา ไอเดียแก่เด็กเลย สอง สองเหรอ
โอเคสู้ๆเพื่อนเจ็ดคนสุดท้ายนู่นไง
สิบเหรอ ถ้าเก้าสิบตาย
ไม่ใช่บอทนะครับไม่ใช่บอทนะครับ
แล้วเทน้ำ เทน้ำให้พี่ไม่
โอเคบอกแล้วไม่ใช่บอทเป็นไงตีนี้
น้ำหนูก็มีพี่ขอกินได้ไหม
วันนี้ภารกิจปืนเดียวทั้งเกม เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง จะได้กี่คิวไปลุ้นกันครับปึ๊บเก้าคิวได้อันดับที่สาม
ไว้ ถ้าถ้าหนูไป
โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าจะได้เล่นปืนอะไร สำหรับใครที่อยากเล่น แอดมาได้ครับ ไอ ดี อยู่นี่แล้ว
ไม่หนูอร่อย